แม้เป็นเพื่อนที่ดีแล้วย่อมเข้าใจตัวตนของผู้เป็นเพื่อน จุดอ่อน จุดแข็ง ธรรมชาติตัวตนของเขา เราต่างเป็นคนธรรมดา หากใช่เทวดามาจากไหน เว้นที่ว่างไว้ให้เพื่อนของเราได้เป็นตัวตนในแบบธรรมชาติ เพราะเพื่อนของเราคือมนุษย์คนหนึ่ง ผิดบ้าง พลาดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง แม้เป็นเพื่อนที่ดีแล้วควรให้กำลังใจกันและกัน พูดในสิ่งที่เพื่อนมีกำลังใจจะไปต่อ มิใช่พูดแล้วเพื่อนทุกข์ ท้อ หมดแรง หมดเรี่ยว หมดแรง ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องเล็กให้ไม่มีเรื่องความฝันใหญ่ๆ ให้กำลังใจว่าใจเพื่อนเราใหญ่กว่าความฝัน อย่าดับความฝันเพื่อน เมื่อเพื่อนพูดคุยกับเราแล้ว เขาสมควรได้รับกำลังใจกลับไป น้องหยก สวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน